จะมาพาทัวร์บ้าน อี พี สอง ดู นี่ผีบ้า ผีบ้าชวนชิม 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 สะพาน สะพาน
น้องใหม่ไม่บอกมา
นี่อัปเดตไป ทำตรงเนี้ย แล้วก็มีปลาด้วยนะ มีปลา มีน้ำพุ น้ำพลุ นี่คือ น้ำตกที่ขังสัตว์ร้าย สัตว์ร้ายเต็มเลย นี่น้ำตก นี่ น้ำตก อันนี้บ้านสำรอง นี่ดูบ้าน อัปเดตใหม่ไปเยอะเลย อันนี้คือสัตว์เลี้ยงของฉัน กระถอกนกกระจอกเทศไดโนเสาร์ หมีขาว ม้าแล้วก็แพนด้า
อ้วนนุ่งยางหอนบ่มีผักเลย
ข้างนอกฝนตกแล้ว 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 มันฝนตก นี่คืออ่านเอาเอง อ่านเอาเอง นี่คือ
เออ
ห้องนอนชั้นหนึ่ง
อืม
มีสระว่ายน้ำ
โอ้
เปียโน
มีเพื่อน
ห้องดูทีวี
ที่มีเพื่อน
เราเพนกวินโง่ๆ ที่โซนคัดของ นี่ ห้องน้ำเป็นแค่อ่าง
อืม
แล้วก็ อันทะเล ทะเลอะไรไม่รู้เนี่ยทะเล ก็ทะเล ทะเล
คือ
เนี่ย จะพาไปดูห้องพยาบาล
ว่า
นี่คือห้องพยาบาล ห้องพยาบาล แวะเพื่อ อือ ห้องทาง นี่คือชั้นสอง รถชั้นสอง
เรื่องการเลย
โอ้ย ลงไม่ได้ ไม่ได้ ลูก นี่ห้องนอนชั้นสอง ปิด ปิด นี่ ไป ด้านนอกฉันก็มี อุ่นๆ แต่ไม่มีไฟ มันไม่อุ่น นี่คือต้นซากุระที่ไม่ มันไม่มีต้นลำต้น นี่คือน้ำตกที่ฉันทำเอง นี่ สวยบอ ถ้าสวยกดไลค์หนึ่งไลค์ นี่ และนี่คือฟาร์ม ที่มี creeper บ้า ไป ไป ไปห้วย ไป ไป มีต้นอ้อย แตงโม เอ่ออะไรนะ มันฝรั่งข้าวแล้วก็แครอท มีต้นอ้อยอีก อันนี้คือทางเดินตรงนู้นมาที่ โอเค จบกันแค่นี้นะ บ๊ายบาย